ฮึบ นี่ไง ฮึบ อันแน่ โดนหลอกมุมมอง ไอ้บักขำคนนี้หลังต้นไม้ต้นไม้ช่วยผมด้วย ต้นไม้ต้นไม้ช่วยผมด้วย ต้นไม้เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight สำหรับเซตที่ผมจัดในวันนี้เป็นเซตสายปั่นไฟไววงเล็บนิดหน่อย แกล้งฆาตกรครับ perk แรกของเราเลยก็คือกับระเบิดสังหาร เมื่อเราทำการปั่นไฟครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของเครื่องปั่นไฟ เราทำการกด F นะครับคือใช้ความสามารถของ perk นี้นั่นเอง เมื่อเรากด F แล้วนะครับเราจะมีเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ killer ต้องมากระทืบนะครับหรือว่าไม่ไม่มากระทืบก็ได้ แต่ perk นี้ก็จะหายไป เราปั่นไฟใหม่ให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อ killer ทำการกระทืบเครื่องนะครับ killer จะตาบอดนะครับรวมถึงคนที่อยู่ใกล้ๆ killer ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังจริงๆ perk ที่สองกับดักเคมีสำหรับ perk นี้นะครับก็เหมือน perk แรกเลยทำการปั่นไฟให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเหมือนกัน แต่ว่าเรามาทำการกด F ไม้ที่ล้มอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า killer กระทืบไม้นั้น killer ก็จะเดินช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สี่ วินาทีเลย ตัวแบบแช่แข็งอ๋อแข็งแข็งแข็ง ผมก็เคยแนะนำไปให้เพื่อนๆได้รับชมหลายครั้งหลายครามากๆนะครับ เดจาวูเป็น perk ที่ฟรีนะครับสำหรับ perk นี้เราจะเห็น สาม เครื่องปั่นไฟนะครับ เป็นสีแดงๆ แล้วก็ปั่นไฟไวขึ้น หกเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะ ความยืดหยุ่นนะครับทำทุกอย่างเร็ว เก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ทุกอย่างจริงๆนะ เร็ว เก้าเปอร์เซ็นต์เลย โดดหน้าต่างก็เร็ว และสิ่งที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเซต add-on ที่เอาไว้ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ก็คือเป็นกล่องพยาบาลนะครับ แล้วก็เป็น add-on อันนี้เลยนะครับ ก็คือ add-on นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด skill check แม่นๆอ่ะ เราจะ heal กล่องพยาบาลได้สองครั้งเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีหัวหมูหรือไม่มีนะ ขอให้ให้กดโดน skill check แบบแม่นยำนะครับผมสำหรับ perk นี้นะครับ หาจากไหนจิลวาเลนไทน์เลยครับ perk นี้เป็นของเอเลนนะครับ เอเลนลิปลี่นะ โย สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในร้านเหล้านะครับ ของเพื่อนที่ตายไปแล้ว แหม ชื่อไม่อภิรมย์สักเท่าไหร่ ผมว่าปั่นด้านบนบ้านน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลย เพราะว่าบนบ้าน killer เขาน่าจะเสียเวลาในการเดินขึ้นไปครับ ทุกคน เป็นอัศวินรัตติกาล ความจริงผมต้องมาปั่นไฟนะ เหมือนจะโดนไล่หรือเปล่า เฮ้ย ผมสงสัยนะครับ ทำไมเขาไม่ไล่ผม กลับมาเหรอ กลับมาจริงด้วยเพื่อน ตัวใครตัวมัน ไปแล้ว เฮ้ย วิ่งตามมาทำไมอะ เฮ้ย แยกทางกันดิ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน อย่านะ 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 อย่าวิ่งตามมานะ เออ นั่นแหละ แยกทาง แยกทาง เฮ้ย ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้วางระเบิดแล้วทุกคน แต่ว่า killer เขามาดิ ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เขาจะมาดัก อ๋อ ดักเพื่อนครับ โอ้ ความจริงต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เฮ้ย อื้อหือ เรียบร้อยครับ ผมวิ่งไปปั่นแบบหน้าด้านๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะโดนเซตหย่อแล้ว คือไอตัวลูกอ่ะเขาตามเพื่อนแล้วตัวใหญ่อ่ะเขาจะสามารถที่จะเดินดักไปได้ครับ คือยังไงโอกาสรอดค่อนข้างต่ำนะครับ ในการจุกตัวนี้ ถ้าหลบลูกไม่ได้นะ ติดไปเลยดีไหม ความจริง ทุกคนครับนี่ไงเฮ้ย ทำไมผมตาบอดอ่ะเฮ้ย เอิร์กชักกี้เหรอตาบอดปีเลยฮัลโหล โอ้โห killer ทำอย่างนี้ได้อย่างไรผมก็ไม่เห็นสิครับช็อตเมื่อกี้ <laughs> ช็อตเมื่อกี้ผมจะให้ทุกคนเดาภาพมานะคือผมก็วางระเบิดไปใช่ปะแล้วคราวนี้ก็แบบ killer กระทืบแล้ว killer ก็ stun แล้วผมก็ไปติดเครื่อง แล้วผมก็ตาบอด มองอะไรไม่เห็นเลยนะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนใส่กัดปากมาด้วยครับตอนนี้กัดปากเขาปรับมาใหม่ด้วยนะทุกคนคือตอนแรกกัดปากมันจะแบบมีเสียงร้องดังนิดนึงแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะแต่ว่าปรับมาใหม่ไม่ได้ยินเสียงร้องเลยทุกคน ผมว่าโกงมากๆเลยนะโอ้โดนเสาขาวเหรอเดี๋ยวนะ เสาขาวตอนนี้เนี่ยนะ ไปแล้วเว้ยตัวใครตัวมัน โอ้เพื่อนโดนซ้ำแน่ๆครับผมล้างลูกให้ดีกว่า เรียบร้อยครับนี่สตันไป เอ้ยเขามา กลับมาแบบนี้เดี๋ยวเจอ โอ้หลบยากเลยครับช็อตนี้ ได้อยู่ โอ้ลูกวิ่งไวมาก ไม่ลงไม่ลงไม่ลงผมไม่ลงผมไม่ลง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เออไม่ลงไม่ลงไม่ลง ตามมาตามมาตามมาพ่อหนุ่ม ตามอยู่ยังตามอยู่ยังตามอยู่ ลงไปเล่นด้านล่างนี่หว่าครับผมอยากใช้ perk นี่ไงนี่ไง วางระเบิดไป ตืบไหมเฮ้ยไม่ตืบเหรอ ไม่ตืบโดดไม่ตืบโดดเอาไปแล้วจ้าเจอกัน เฮ้ยโอ้โหเขาฉลาดเขาใช้ตัวเล็กในการกระทืบ อือ ตรงมุมมันเล็กเอ่อแมปนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีช็อตที่แบบเราเดินติดอ่ะ เออประมาณนั้นครับ ประตูอยู่ตรงนู้นไปออกประตูกันดีกว่าชิวๆครับตอนนี้ ได้ใช้ perk เดียว <laughs> อืมได้ใช้ perk เดียวนะครับ perk ปั่นไฟที่แบบเอาไว้แกล้งฆาตกร อ่ะออกกันดีกว่าครับ ไปตาหน้าค่อยว่าใหม่โอ้โหกระต่ายกระต่ายน้อยร้อยลีลาต้องกระทืบไม้ด้วยนะตัวเนี้ยผมบอกเลย โอ้ยเป็น skin ที่แบบผมชอบด้วย โดดหน้าต่างแบบไม่เกรงใจเลยปั่นบ้านใหญ่นั่นแหละ work สุดละความจริงอยากไปปั่นตรงเนินมากกว่านะ อื้อหือช่างเสียวเหลือเกินการปั่นอยู่ตรงนี้ นี่ไงพับไม้แม้ save ผมไปหมดละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยต้องถอนเสาเอ้ยต้อง ถอนเสาบ้าอะไรอะถอนรูนฮัลโหล เฮ้ยผมอยากจูจัง นี่ไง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  อ่าตัวขาวนะตัวขาวโพลนตัวขาวโพลนเรียบร้อย killer แช่แข็งเนี่ยพร้อมพร้อมแล้ว พร้อมไมโครเวฟ นี่ไงหักหลบแบบดิจิตอลอะไรคือไมโครเวฟฮัลโหล ไม่ทันหรอกโอ้โหแม่นเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าไม่ทัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นแมสเซฟตรงนี้กัน แมทหินแมทหิน เอาหินหนูไหม ที่นี่เอาหินหนูทุกคนเฮ้ยหูยปาแบบนี้ถ้าเกิดผมไม่ย่อหลบเมื่อกี้อาจจะโดน hitbox ก็ได้นะ กระต่ายตัวนี้ไม่ธรรมดาจริง มนุษย์กวาง หืมร้องเลยร้องเลยมนุษย์กวางเอาผมไม่ลง เดี๋ยวก่อนนะเราไม่มีไม้แถวนี้ด้านหน้ามีหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง ไปแล้วเพื่อน โอ้โหวางระเบิดไม่ได้ด้วย ไปแล้วบายเจอกัน เจอกัน ตอนหน้าเดี๋ยวขอไปปั่นไฟก่อนนะเดี๋ยวกลับมาจุกใหม่ เอาเป็นว่าไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ผมว่ามันต้องอยู่บนบ้านใหญ่เหรอเฮ้ยโห killer ลงมา มนุษย์กวางเดี๋ยวพาไปบ้านเล็ก ไป ไปจัดกันที่บ้านเล็กดีกว่ามา เดี๋ยวเจอเลย ฮึบฮึบโอ้โห ช็อตนี้ โอ้โหถ้าเกิดผมล้มตรงนี้นะผมบอกเลยผมโดนแน่ๆอาจจะไม่ได้ขึ้นมาอีกเลยครับโดนขังตุยอุ้ยหูหูย กระบาลแยกนะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เขาเอาเรื่องเกิน การปาของเขาไม่ธรรมดาจริง อันแน่อันแน่ เห็นหัวเห็นหัว อันแน่ ทำอะไรพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มคนนี้เขาข้ามหน้าต่าง ไม่มีชะงนแบบนี้ อันดึบ เขาเรียกว่าการดูหัวเอ้ยอย่าหัวสูงนี่มันยังไม่เห็นได้นะให้มันเห็นง่าย นี่ไงเราข้ามหน้าต่างสักรอบ มันหายไปไหนวะไอ้เซอร์คนนี้ หาไม่เจอจริงๆ ไม่ได้โดดนะเอ้ยไม่ไม่ยกขวานเหรอเฮ้ยยกขวานหน่อยดิเอาอย่างงี้หวานเจี๊ยบผมก็โดดดีครับรออะไรอะ ผมมี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อเก็บขวานเหรออ้าวขวานเขาหมดเหรอเขาปาไปแล้วเหรอผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาปาไปแล้ว ผมเห็นผมว่าแล้วเวลาผมเล่นมนุษย์กวางเนี่ยทำไมคนอื่นแม่งแบบไม่ค่อยหลงไฟผมเลยนะ หัวมันโคตรแบบโคตรสูงอะเออเฮ้ยโอ้โหแย่แล้วทุกคน ยกอ่ะเรียบร้อยอย่างงี้ผมหวานเจี๊ยบ ผมโดนกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยเขาเล็งมาหาผมด้วยนี่นะ แล้วผมใกล้แบบใกล้ฮิวเต็มแล้วอะ แล้วเขาไล่ผมไง แล้วเขาไล่ผม เฮ้ยโห คนนี้เขาสเต็ปเยอะจัด ขวานแบบลอยละลิ้วละลิ้ว มันจะหมดแล้วบ้างขวาน โอ้ไม่ไล่ ได้กลับไปคุมเครื่องนะครับ เอาไงดีผมอยู่ตรงนี้แล้วกันเครื่องมันติดอ่ะ อีกเครื่องนึงอยู่ตรงนู้นเลยครับไปผ่านไกลๆดีกว่านะ โอ้ถือว่า ถือว่า killer เขาพลาดครับถ้าเกิดว่าเขาคุมตั้งแต่ตรงบ้านเล็กอะ คือพวกผมเนี่ยเล่นเล่นยากกันแล้วอะ แต่ว่าเขาแบบพลาดเนี่ยบ้านเล็กเสร็จก่อนนะครับ เออเรียบร้อยเครื่องติด เครื่องติดแล้วทำไงครับคุณ killer แบบนี้ โอ้ยเชื่อผมลืมดูว่าเพื่อนจะตายแล้วอือหือ บ้าเอ้ยต้อง sorry เลยครับผมไม่รู้ผมไม่รู้แม่งโอ้ผมเล่นพลาดจัดอะ sorry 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 ผมไม่ได้ดูครับเมื่อกี้มัวแต่เหม่อลอยครับ นี่ไง มัวแต่เหม่อลอย เพื่อนตุยเลยครับ โอ้แล้วเพื่อนเล่นดีด้วยปล่อยเพื่อนเล่นดีตาย แต่ผมสวดอภิธรรมให้นะ วนยับผมวนยับผมวนยับผมวนยับ วนวนวนจนคนดูเวียนหัว วนยับ วนยับ แล้วผมวนยับ วนยับ ไม่วนแล้วเว้ยไปแล้วบาย ที่อยู่อาศัยของครอบครัวมาตอนนี้ ลุยเว้ย Let's go ด็อกเตอร์เอาหวัดดีครับสุดหล่อ มาถึงก็โดนไล่เลยอีกแล้ว ตึ๊บ อันแน่ โดนหลอกมุมมองไอ้บักหำคนนี้เฮ้ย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 หลงไฟ นี้นึง เฮ้ยนี่ไงโดนตีเลย เนี่ยไงมัวแต่แบบ จะรับปะเฮ้ย โดดจริง โดดกระเทือบ ไปแล้วฉีกไปไหนดิ สับสนในชีวิตตัวเองซะเหลือเกินตอนนี้ นี่มันแบบอะไรวะเนี่ยไม่เห็นคุ้นตาเลย แบบอะไรวะเนี่ยเอ้ยไม่คุ้นเลยอ่ะ เอาว่ามีไว้ให้วนก็วนไปก่อนแล้วกัน เปทัน ไอคนนี้หน้าแบบหน้าเอาปั่นไฟแล้วก็แบบ มาโบกแป้งมาก แช่ช่องเย็นอ่ะ ไฟติดตามตัว ตามตัวเลย แย่จังเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมฉีกไกลๆเลยกัน มาเล่นที่โล่งดีกว่า ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ จูแบบไม่มีไม้ หลอกไฟอะไรไม่มีไม้ให้หลอกหรอ โดดจริงนะอ้าวไม่โดดก็ได้ไม่อยากให้โดด ไม่อยากให้โดดก็ไม่โดดก็ได้ ไปนู่นเลยอะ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 ล้มนี่ครับรออะไร ผมสงสัยเพื่อนคนนี้มากเลยนะตอนแรกก็ว่าจะฮิวแต่ไปมาก็ไม่อยากฮิวแล้วตอนนี้ก็อยากฮิว อืมโอเคครับ ยังไม่ได้ใช้ perk เลยเครื่องจะเสร็จหมดแล้ว โอ้ยหลังแตก เฮ้ยเขากลับมาไล่ผมไอ้มานี่เอ้ยอยู่ไม้หายหมดเลยเหรอ โอ้เพื่อนเล่นหมดเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยโดนตีโอ้ไม้หายหมดเลย ไม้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  เฮ้ยไม้หายไปไหนวะเจอแล้วแผ่นหนึ่งด้านหน้า แต่ผมจะรอดจากตรงนี้หรือไม่นี่แหละประเด็นเลยแล้วผมไปจริง แล้วผม แล้วผมไม่งก นี่ครับ ตืบไหมลืบไหมตืบไหมไม้มันแปลกๆนะ killer บอกไม้มันแปลกๆนะเฮ้ยเรียบร้อยครับเฮ้ยโอ้โหยังยังยังผมมองไม่เห็นไฟเขาอะ ไปทื่อไหมทื่อไหม เฮ้ยตัวขาวโพลนนะโดนแช่ช่องฟิตนะเนี่ยแข็งโป๊ก อ่าอย่างนี้หวานเจี๊ยบอย่างนี้โดนอย่างนี้โดน ผมเนี่ยโดน โอ้โห ไปเลยก็ บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกทางไว้สวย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 ทำดีทำดีมากโอ้โห น่ารักจริงเลยอื้อหือเพื่อนคนนี้เล่นเก่งจัดเลยนะเอาเรื่อง เจอเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ สวนสำราญ เลยก็ ปั่นไฟปั่นไฟ พอปั่นไฟก็ปั่นไฟจริงๆเลยนะแต่ว่าไม่ไม่ ไม่ได้แบบไปหา killer หรืออะไรอย่างเงี้ยเลย โหเพื่อนไม่น่าเปย์ไม้เอาจริง ไม่น่าเปย์ไม้เลยนอนไม้จบเลยครับเมื่อกี้หวังว่าจะไม่เห็นนะชุดผมค่อนข้างเนียน เฮ้ยเห็นเหรอ โอ้โหออกจะเนียน เรียบร้อยดิครับรออะไรอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงวางระเบิดเลย ระเบิดขีปนาวุธแช่แข็ง โอ้โดโดโอ้โหแม่งเลยแช่แข็งนะแช่แข็งนะ เรียบร้อยครับแช่แข็ง โอ้โหฉายไฟโคตรคมแสงเลเซอร์เข้าปะทะที่ตานอกจากน้ำแข็งแล้วมีแสงเลเซอร์ปะทะเข้าที่ตารู้สึกอย่างไรบ้างครับคุณ killer อย่างนี้ต้องเอาไปออกรายการพี่หน่วงนะเรียบร้อยครับคนฉายไฟของผมไปอยู่บนเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครจะทำหน้าที่ล่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนนะแล้วเองไปล้มทำไมนะ ใจมันก็ยังอยู่ที่เก่า ความมึนเมาของ killer มาแล้ว โอ้ผมต้องไปหาแม้ทึบๆเล่นนะทุกคนตรงนี้มันโล่งเกินอ่ะ หลบหลังต้นไม้ต้นไม้ช่วยผมด้วย ต้นไม้ต้นไม้ช่วยผมด้วยต้นไม้ เด้งเหรอเด้งเหรอเด้งมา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  ไม่หลงไฟไม่หลงไฟไม่ไม่ไม่หลงไฟเท่ากับ ปึ๊บเนียนผมเนียนแล้วผมเนียนเฮ้ยตรงนี้มีโทเทมไฟด้วยเหรอ ยืดแขนออกไป โอ้โหคนนี้มันฉายไฟอย่างเดียวเลยนี่หว่า ไฟไม่ปงไม่ปั่นแล้วแต่ยังไม่ดีครับมีคนปั่นไฟอยู่ แล้วมันเป็นโทเทมอะไรนะอยากรู้จริงๆเลย นี่ไงตัวขาวโพลนแน่ๆเรียบร้อยนี่ตัวขาวโพลน เรียบร้อยเดินช้าๆเดินช้าๆเอ้ยจะดักผมเหรอยากหน่อยนะ เก็บของในตู้แล้วผมจะเนียนตรงนี้แหละทุกคนโอ้ผมเนียนได้ผมเนียนได้ ทุกคนดู วิชาหายตัว ไม่เนียนตรงไหนฮัลโหลโอ้ my god ยัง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 ก่อนยัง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 ก่อนพ่อหนุ่ม ดีนะนั่งหลบทัน อีกทีเดียวผมล่วงอีกทีเดียวผมล่วงล่วงไปคุยกับรากมะม่วงนี่ไงนี่ไงหักหลบ สุดท้ายก็เอาผมไม่ลง ผมไม่ให้ตีผมไม่ให้ฟันลม เอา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 อย่างนี้ว้าวุ่นอย่างนี้ว้าวุ่น อย่างนี้ว้าวุ่นแล้วใครเขารีบเปิดประตู อ่าเรียบร้อยครับเพื่อนผมไปแล้วหนึ่งโดนแน่ๆเป็นสักขีพยานให้กับผมครับทุกคน ว่าผมมีจิตใจน้ำใจดีงามมากแค่ไหน ล่วงดิครับรออะไรอะ เรียบร้อยฉายโอ้โหบอดเฉยโอ้โหตึงจัดเพื่อนตึงจัด ฉายอีกสักรอบตาบอดรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดตาบอดตลอดชีวิต คิดว่าตาบอดแต่เพื่อนหน้าตุยครับเราออกดีกว่า เพื่อนเป็นอัศวินนะครับตอนนี้ ผมภูมิใจในตัวเขามากเลยนะ เราต้องรีบบอกครับเพราะว่าให้เขาหาท่อดีกว่า ซึ่งเวลาแค่นี้ผมมองว่าไม่น่าทันกว่าท่อมันจะเปิดก็สักพักหนึ่งเลยอะ มันดีเลย์สามวิป่ะ เรียบร้อยครับโดนแทงชัวร์ เฮ้ยออกท่อเหรอเชี่ยเพื่อนออกท่อ ผมว่าแล้วคนนี้เขาต้องเป็นคนที่ตรึงนะครับ โอ้เขาดวงดีเขามาดุมากับดวงทุกคน เอาเรื่อง เอ็ม วี พี ครับ เอ็ม วี พี กดไลค์กดแชร์อะไรมากดไลค์กดแชร์